เล่มนี้เป็นนิตยสารเล่มแรกของคนไทยที่ได้ช่วยเหลือสังคมไทยด้วยกันนะครับ เป็นนิตยสารช่วยเหลือสังคมเล่มแรกของประเทศไทยนะครับ Be Magazine นะครับ
เราในฐานะหนึ่งก็คือเป็นคนไทยน่าจะทำอะไรเท่าที่จะทำได้ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
เราไม่ได้ทำแค่นิตยสาร แต่เรากำลังทำสังคมไปด้วย นั่นต่างหากที่เราพยายามบอกกับน้องๆในทุกคน จริงๆแล้วเราถูกคิดค้นมาจากแบรนด์ DNA ของคนไทยครับ คนไทยมีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งครับ คือแบรนด์ของใจดี
สิ่งที่ผมทำไม่ใช่การให้ แต่คือผมต้องการสร้างระบบมาแก้ปัญหา เมืองไทยเป็นมียอดที่การให้สูงมาก แต่ทำไมประเทศไทยเราถึงไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยจากการให้ ไม่ต้องกลัวใครแต่ต้องเคารพทุกคน ปฏิบัติผู้อื่นอย่างที่ผู้อยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเรานะ พลิกปัญหาแล้ว
คิดดี ทำดี ที่นี่ เร็ว ๆ นี้